ดีครับรายการจีนะครับวันนี้ ผมได้เห็นอุกกาบาตตกลงมานะครับ มาดูโป้งโป้งโป้งนะคะ เราจะไปสัมภาษณ์คุณวัวกันเถอะครับ เอ้ยไง เออ คุณว่า มีอะไรตกมาครับผมก็ไม่รู้ครับน่าจะเป็นคุณละมั้งโอ๊ยไม่พูดอย่างนี้หรอ เราไปดูกันเถอะครับ นั่นข้างในคืออะไร มัชรูม ไอ้เพื่อน เอามาโซกันด้านนอกเลย ไม่ มันต้องได้พลังสองพัน เปล่าไม่เหลือแล้วครับ Daily News ก็จบไปแล้วนะครับ แต่คุณวัวก็ประทับใจนะครับที่เห็นคุณ ที่เห็นคนตรงนั้นนะครับคุณหมูก็ ว่าเอ้ยผมอยากอาบแดดซะหน่อย ก็ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายนะครับ